สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องไอร่า
จึงขอเล่นเมกีกิน
อ๋อเพนกวินเหรอคะ ไอร่าน้องไอร่าจอมแก่นจะมาริวิวของเล่น
เล่น
เป็นเครื่องเจาะน้ำแข็งไอซ์แบบนี้เนาะรูปเพนกวินเหรอคะ
ไป มันมีตีด้วย
โอ้มันมีอะไรนะลูกมีค้อน
จะมีช้อนตี
อ๋อค้อนตีมีตัวอะไรอีก
มันมีกระแข็ง
มันมีน้ำแข็ง มาเราจะมาเปิดของเล่นกันนะคะ อันนี้ของเล่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะเป็นกล่องซื้อมาในราคา100 บาทนะคะอันนี้นะ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะคะ แกะกล่องออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ในถุงพลาสติกนะคะอ่ะไม่แกะให้มา
อยู่ตรงคะมันมีตีของอันด้วย
มันมีค้อนตี มันมีไม้ตีเหรอลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ด้วยนะ นี่
อันนั้นอะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นขาโต๊ะกับรูปแพนกวิน นี่ขาโต๊ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดน้ำแข็ง
ออกมาได้แล้ว
เดี๋ยวแม่ไม่เอาให้ เดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะ
แม่เก็บที่นู่น เก็บไม่ตีไม่ได้
มีตี2อัน
ไม่ตี
อ๋อตีมันติดกันเหรอแล้วแม่แกะให้ค่ะ
ไม่ตีไม่ตีสองอันเลย
เดี๋ยวขอไปประกอบชุดน้ำแข็งนี้ก่อนนะคะ
แม่ตีตรงนี้นะ
ค่ะ
แม่ตีตรงนี้ ตีนะ
แล้วนะคะ อ่ะ น้องไอร่าตีเลยลูกตีคนละอันกับแม่มาแข่งกันมา ไอร่าตีสิตียังไงคะ เจาะน้ำแข็งคะเจาะน้ำแข็ง
ลงไปแล้ว
ตกลงยางตกยางลูก
ตกแล้ว ตกแล้ว
อันนี้เจาะน้ำแข็งนะคะเอาออกหนึ่งอันเอาเจาะอีก
ไม่ตีหน่อย
อ่ะแม่จีคนละอันกับล่าอ่ะ เอา เดี๋ยวออกแล้วหนึ่งอันค่ะ ให้ล่าจีแล้ว อันนี้เอาลงมาลูกอ่ะ
เย้
เย่
ชนะ
ชนะแม่แล้วเหรอ
หนุ่ม แม่ชนะเปล่า
ชนะค่ะ
ชอ ชี เอาสอง อยู่ใต้โต๊ะ
อยู่ใต้โต๊ะ
ที่ราชันนะ
อันนี้ก็เดี๋ยวฝึกทักษะให้ลูกเล่นของเล่นกันนะคะ ฝึกทักษะ ให้เขาวิเคราะห์ว่าตีอันไหนแล้วมันจะตกลงไปเนาะ แล้วก็ใช้แรงมือในการตีของเป็นการฝึกก้าวมือของเด็กด้วยนะคะ น้องไอร่าบ๊ายบายค่ะ
บา
เจอกัน EP หน้านะคะ
ย
จุ๊บด้วยค่ะ
ค่ะ
กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ